สวัสดีครับ พบกับป๋าดาก Official ช่วงเช้าๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพา ไปเข้าสวน นะครับ เพื่อที่จะ รีแลกซ์ร่างกาย ออกกำลังกายนู่นนี่นั่น ไปเรื่อยเปื่อยตามไป นู่นนี่นั่นนะครับ ไป เดินวิ่ง ออกกำลังกายของเราเหมือนเดิม ที่เคยทำมานะครับ ก็เหลืออีกไม่ไกลนะครับเหลืออีกไม่ไกล ก็จะถึงสถานที่ ที่เราจะไปออกกำลังกายกัน นะครับ ก็ <coughs> ตอนนี้เราก็อยู่บนถนน สุขุมวิท นะครับ เราก็อยู่กันบนถนนสุขุมวิท เพื่อที่จะ ไป ที่ สนาม เอ้ยไม่ใช่ ไปที่สวน นะครับ ไปที่สวน สิริกิติ์กัน นะ ไปที่สวนสิริกิติ์กัน จะมาวิ่งมอเตอร์ไซค์คุยกันอะไรกันอย่างนี้รถเขาเนี่ย จะไปจะมาก็ นะครับ เราก็จะไปที่สวนสิริกิติ์กัน ไปออกกำลังกายกันนะครับ ดูที่ว่า กล้องโฟกัสเท่าที่ควรไหมวันนี้ นะครับ ก็น่าจะโฟกัสพอสมควรอยู่เนาะ ตอนเช้าๆก็ อากาศก็จะประมาณสัก27องศา โดยประมาณนะครับ27องศาโดยประมาณ ก็ เย็นนิดๆนะครับ พอกระทบผิวว่าเย็นนิดๆนิดๆจริงๆเลยนะครับ ก็ แต่ว่าตอนกลางวันลมดีนะ เหมือนว่าจะเป็นลมหนาวแต่ว่า พอตกค่ำมาไม่มีลม นะ พอตกค่ำมาไม่มีลมแต่ตอนกลางวันโอเคใช้ได้เลย นะครับก็พอได้ คลายร้อน ไปได้บ้างนะครับ ไม่งั้นก็ ร้อน เอาเรื่องเหมือนกัน นะ ผ่านแยกอโศกสุขุมวิท เข้าถนนรัชดา นี่ เป้าหมายจุดหมายของเราก็อยู่ข้างหน้านี่ขวามือแต่ว่า ต้องไปกลับรถที่โน่นนะครับใต้สะพาน นะ ใต้สะพาน ข้ามแยก นะครับเป็นสะพานข้ามแยก แยกอโศก นี่ไม่ใช่ แยก พระรามสี่ นะครับเป็นสะพานข้ามแยกพระรามสี่ เราก็จะไปกลับรถกัน นะครับ คลองเตย ด้านขวามือเราก็นี่ก็จะเป็น ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นะครับเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เดี๋ยวเข้าแล้วครับ ก็มืดๆอย่างนี้แหละ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซ้ายมือ เป็นศูนย์ประชุมระดับ เอเชีย เลยกันเลยทีเดียวนะครับ ใหญ่ ระดับเอเชีย นะครับ พูดก็พูดอยู่ใกล้ๆแต่ยังไม่เคยเดินเข้าไป นู่นนี่นั่นสักทีหรอกนะครับ ก็ คือไม่รู้ว่าจะเข้าไปเดินทำไมไม่ได้มี ภาระเกี่ยวดองหนองยุ่งอะไรกันก็เลยไม่ได้เข้าไป นะ ก็รู้แต่ว่ามันใหญ่ผ่านไปผ่านมาก็รู้แต่ว่ามันใหญ่นี่แหละ นะครับ ถึงแล้วครับ สถานที่ ศูนย์ สวนสิริกิติ์ เราก็จะเอารถเข้ามาจอดภายใน ลานจอด เก่าของ โรงงานยาสูบนะครับ ลานจอดเก่าเป็นที่จอดรถเก่าของโรงงานยาสูบเขานะ ก็มีสมาชิก พวกที่ ออกกำลังกายแวะเวียนเอารถเข้ามาจอดออกกำลังกายกันอยู่ พอสมควรนะครับก็ขอจบคลิปตรง ลานจอด รถของโรงงานยาสูบตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะมีเจ้าที่นอนขวางทางกันอยู่ 2-3 ตัว 2 ตัว เอาลุกหนูลุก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  นะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชม ในคลิปนี้ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมาก นะครับที่ให้การสนับสนุนเข้ามาชมคลิปแล้วก็กดถูกใจให้นะครับก็ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ